เรื่องไหนเนี่ยมันเรตติ้งดีก็ต้องจัดงานเลี้ยงฉลองฉลองกันนิดนึง
อา
ล่าสุดเมื่อวานนี้เอ็มควอเทียห้างแทบแตก
ว้าว
เพราะอะไรรู้ไหมนี่นะคุณผู้ชมค่ะนักแสดงจากนี่วิกอโศกเนี่ยเขาไปจัดแฟนมีทติ้งให้เหล่า เอฟ ซี ได้ไปกรี๊ดกราดกันคุณผู้ชม
โอ๊
ดิฉันไม่ไป
ดูเอา
ย
เมื่อวานนี้
เถิด
เออ
คนเยอะมากเลยและแต่ละคนมีแต่หล่อๆสวยๆที่มาทั้งนั้นเลย
ค่ะ
อา
งานนี้นำทีมโดยพระเอกสุดหล่อนะคะคุณตรีค่ะภารพัฒน์นะคะเอ่อทอยปฐมพงศ์ค่ะแล้วก็หญิงหญิงสรุชาแล้วก็อีกมากมายเลยค่ะแล้วก็ไหนๆนะได้ใกล้ชิดขนาดนี้นักแสดงก็เลยขอแบบว่า
อืม ค่ะ
service แฟนๆนิดนึงโอ้น่ารักนะค่ายเนี้ยแซวนะชวนเล่นเกมแล้วก็เฮฮาปิดท้ายด้วยมินิคอนเสิร์ตซะเลยคุณผู้ชมโอ้น่ารักมากเลยอ่ะแล้วก็เจอค่ะหนุ่มตรีค่ะเลยขอถามถึงพัฒนาการความหล่อแซ่บซิกแพคกระแทกใจนิดนึงไม่ใช่อะไรบันเทิงไทยรัฐเนี่ยพยายามซูมแล้ว
อืม อุ๊ย
ซูมอีกซูมเข้าไปนะคะเออคุณผู้ชมแล้วก็หนุ่มคนนี้ลบคำสบประมาทนะที่เคยโดนแซวว่าเฮ้ยไม่หล่อแบบนี้มาเป็นพระเอกได้ยังไงอ่ะ
อุ๊ย
โหใครใจร้ายอ่ะไม่ได้เลยค่ะตรีเนี่ยบอกให้รอดูได้เลยนะหลังจากเนี้ยจะมีบทบาทฟินๆไหมแฟนๆเนี่ยได้ชมเชยสมใจอยากไปเลยล่ะค่ะไปฟังเสียงกัน
อื ม
ดีใจจริงๆนะครับดีใจมากๆพี่ขอบคุณมากครับก็คืนกำไรให้คนดูบ้างจริงๆมันก็เกี่ยวกับมันก็เป็นละครแหละครับมันก็แบบเป็นอรรถรสเพิ่มให้คนดูมีความแบบตื่นเต้นนิดนึงก็ก็เขินครับเขินอยู่แล้วจริงๆเราเป็นคนขี้เขินจริง
โอ้ยคุณขานี่หรอไม่หล่อหล่อจะแย่คุณผู้ชมและที่
อืม
เนาะ
สำคัญเสน่ห์เนี่ยมันแข่งกันไม่ได้มันเทียบกันไม่ได้จริงๆเออใช่ค่ะ
จริง ออราเนาะ
อ่ะขยับมาเมาส์มอยกับนางเอกของเรื่องแล้วกันนะคะอย่างใบเฟิร์นนบจิรากันบ้างกับข่าวลือที่ว่าอุ้ยใบเฟิร์นเนี่ยไปแอบกิ๊กกักกับพี่ต้นอาจหรือเปล่านะ
ค่ะ
อาใช่เหรอ?
คะอดีตคนรักของแต้วณฐพร มีหลักฐานเป็นภาพหวานๆคุณผู้ชมดูสักหน่อยละกันมันเป็นภาพแบบตามองตากันแบบนี้ไอตอนแรกอะเราเห็นรูปอะเราก็แบบยังหันหน้ามองกันเลยแล้วก็เมาส์กัน
เออๆ เออใช่เปล่าเนี่ย
เฮ้ยเขาเป็นแฟนกันตอนไหนอ่ะเอองานนี้ค่ะเจ้าตัวรีบชี้แจงด่วนเลยนะว่าวันนั้นน่ะหนูไปทำงานค่ะแล้วก็ด้วยความที่เป็นแบบดีเจคลื่นเดียวกันเขาก็ให้ถ่ายรูปลงเพจตามคอนเซปต์คู่หวานเฉยๆไม่ได้กิ๊กกันนะคะแล้วก็ใบเฟิร์นเนี่ยก็มีแฟนอยู่แล้วด้วยอะค่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงกัน
เออ อา อื ม
เราเป็นดีเจอยู่คลื่นเดียวกันเนาะที่ Flex หนึ่งร้อยสี่จุดห้าค่ะ แล้วก็วันนั้นเนี่ยไปถ่ายรายการในคลื่นด้วยกันค่ะเป็นพี่น้องกัน
อันนี้ตอบแบบไม่ดาราเนาะตอบแบบจริงๆ
ไม่ละพี่น้องกันจริงๆค่ะ มีค่ะก็มีคุยอยู่มีคุยกับเพื่อนอยู่ค่ะใช่
เออ
เออไม่บางทีเนื้อการไงนะแล้วเขาก็ไม่ได้บอกใครบางทีอาจจะเข้าใจผิดกันไปได้นะ
เออ แต่บางทีทำงานด้วยกันผู้หญิงผู้ชาย
อืม
อืม
สนิทกันคนก็อาจจะแบบคิดไปในทางอื่นได
อืม ค่
้
ใช่ แหม แต่ภาพมันก็ชวนจิ้นชวนฟินนะแต่ว่านางก็บอกแล้วนะว่านางมีตัวจริงอยู่แล้วนะคะ
ะ เออ ค่ะ